สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พี.พัทยานะครับ เช้านี้พาเข้าสวนอีกนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรมนะ ทำแปลงผักนะครับ โดยไปซื้ออิฐบล็อกมา สามสิบ ก้อนนะครับ เอาอิฐบล็อกลงก่อนนะครับ ไม่แนะนำนะครับว่าให้เอาอิฐบล็อกใส่รถเก๋งนะครับ คือเรียกเป็นการใช้ งานรถยนต์ผิดประเภทนะครับ นะครับ ไม่แนะนำนะครับ จะทำแบบผมนะครับ หรือว่าจะพังไว อิฐบล็อกนี่ก็ ไปรับเองมาก็ไปซื้อจากร้านนะครับพูดง่ายๆไม่ต้องเอามาส่งก็ตกก้อนละห้าบาทห้าสิบครับนะครับ สามสิบก้อนนี่ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ โอ้ย โชว์พลังโชว์พลัง จริงๆจะหลุด เริ่มล้าแล้วครับแขน เรียบร้อยครับ สามสิบก้อนนะครับ กางเกงหลุดตูด นี่ครับสิ่งสำคัญนะครับ เวลาคุณผู้ชมไป จะเอาของขึ้นท้ายรถสิ่งสำคัญต้องให้ทางร้านเขารอง หา กระดาษแข็งรองด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทำแปลงผักกันครับ นี่คือบริเวณที่ผมจะทำแปลงผักนะครับ ปลูกหลายอย่างครับว่าอย่างนั้นนะครับแต่ให้มันเป็นดูแล้วดูดีนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานก็ พาคุณแม่มา ถากถางตรงนี้นะครับถอนต้นใบโหระพงโหระพาออกหมดเลยนะครับ ถอนเลี่ยงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อดินมาไว้ละนะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าจะ เอาอิฐบล็อกนะครับมาทำ เป็นแปลงเล็กๆนะครับอันนี้อันนี้อาจจะยกนี้ แล้วก็วิ่งยาวไปนู่นนะครับไปชนกำแพงนู่น นะครับ วางชน แล้วก็วิ่งยาวตรงไปแล้วก็จะเอาจะได้เอาดินใส่นะครับจะได้ปลูกต้นไม้ได้ปลูกแบบ ผักพืชผักสวนครัวกินนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ถอยกล้องมาหน่อยถอยกล้องมาหน่อย ปึ๊บนี่ท่านจะได้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆก็นะครับแนะนำนั่นนะครับว่า เราเล่นเองถ่ายเองก็พยายามหาขาตั้งกล้องนะครับ มันก็จะได้ให้เห็นหน้างานชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ผมเล่นแบบยาวๆไปเลย ไม่มีการตัดต่อ <laughs> ไม่อย่างนั้น แถวนี้ก็จะมีหอยทากเยอะนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ นี่หอยทากนะครับ เดี๋ยวก็ดูจากคลิปหลายๆคลิปนะครับแม้กระทั่ง เกษตรกรชาวบ้านเขาก็แนะนำว่าให้ ให้เรียกว่าอะไรอะ ผสมกับปูนขาวที่สำหรับ ไล่หอยทากหรือกำจัดหอยทากออกไปนะครับ วิธีการผมเบื้องต้นก็วิวโยนออกไปทางโน้นนะครับคือฝั่งนั้นก็คือที่ผมเองเลยครับ <laughs> นะครับ นะ นี่ฮะ หอยทากมันขึ้นมายังต้นไม้เลยต้นมะละกอเนี่ยขี้หอยทากเต็มเลย มะละกอนี่ก็ออกดอกแล้วนะครับแต่ยังไม่ออกผลนะครับก็รอรอลุ้นรอลุ้นนะครับ มาปั๊บยุงกัดปุ๊บเลย ลองดูนะครับ อันที่หนึ่ง ก็อยู่ที่เราวางจะวางนะครับเราจะวางคว่ำก็ได้ มันก็จะไม่มีรูแต่ใจผมก็คืออยากวางตั้งนะครับเพื่อให้เกิดรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงอะไรตามนี้ด้วยก็ได้ครับเพื่อความสวยงาม นี่ นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็กะทำประมาณนี้แหละครับนะครับแล้วก็จะ เอาอิฐบล็อกต่อยาวปึ๊บไปชนกำแพงนั่นนะครับ อันนี้คือชุดนอนนะครับยังไม่ได้ อาบน้ำอาบท่านะ เก็บมากันสดๆถามว่าต้องดึงเชือกไหมก็ควรจะดึงเชือกนะครับเพื่อความสวยงาม <laughs> งานดีมีคุณภาพครับ นี่เรามีเชือกพร้อมนะครับ ไม่ต้องเอาเป๊ะนะครับโอ้ยดูดิ ผมอยากเป็นชาวสวนนะครับแต่ข้อเสียนี่นี่เลยครับ อะไรกัดนิดกัดหน่อยก็โอ้โหคัน สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งเวลาเข้าสวนนะครับต้องมีรองเท้าบูทอย่างนี้นะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับ ก่อนจะใส่รองเท้าสำคัญนะ เขย่าด้วยนะครับ <laughs> เผื่อมีสิ่งไม่ปรารถนาอยู่ข้างในรองเท้านะครับไอ้โย ทำวันละนิดวันละหน่อยครับไม่ต้องหักโหมนะครับ ไอ้ยะ สิ่งสำคัญคือ ดันเอากางเกงใส่นอนเนี่ยมาทำงาน มันก็จะหลุดนะครับถ้าหลุดตูดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ <laughs> มาเรามาเริ่มกันเลย เมื่อวานแม่เขามาเลาะให้นะครับ โอ้รากเพียบเลยครับไม่รู้รากอะไรต่อรากอะไรครับ ตัดตัดไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องเป๊ะนะครับเอาแบบคร่าวๆ เอาดูดีอะครับนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ อู้เริ่มคันละเริ่มเมื่อ สักเมฆเขาเริ่มเมื่อนี่ ขึ้นแดงเลยครับผมแพ้ ถ้ามีค้อนก็จะดีนะครับก็ทุบๆๆลงไปนะครับ เนี่ยแค่นี้เองครับ ถามว่าทำไมต้อง อ่าต้องฝังดินให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ เวลานี้เราก็จะซื้อดินที่สำหรับเพาะปลูกมาเทให้มันเต็มนี้ก็ปลูกได้เลยนะครับนี่ก็คือ ทำสวนแบบง่ายๆนะครับ โอ้คัน อืม เป็นที่เรียบร้อย อ่า ต้องทำแข่งกับเวลาครับ เพราะว่า ผมแพ้ พวกแมลงพวกยุง เออระเบิดนะ คัน <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมายืนดูว่ายังบันทึกอยู่ป่ะอ๋อบันทึกอยู่ อายอยระเบิดนะ โอ้ย นี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆฮะ ตุ่มแดงเลยครับ ไปไปดูหน้างานนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะทำประมาณแล้วนี้นะครับ เอาอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็มาวาง อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินใส่ให้มันเต็มนะครับ ซึ่งถามว่าต้องสวยงามไหมไม่จำเป็นนะครับ อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปหักอิฐบล็อกนะครับ ผมก็เกยซะหน่อยอ่า นะครับ เราทำกันเองในสวนไม่ต้องไป เป๊ะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ อาจจะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอตอนที่เรา อัดดิน ทำให้ให้มัน อยู่ตัวก็ เราก็ดัดดัดอิฐบล็อกไปนะครับสิ่งสำคัญคือ วัตถุประสงค์ผมต้องการให้ ข้างในเนี่ยสามารถปลูกกะเพราปลูกโหระพา ปลูกพริกได้นะฮะถือว่าเราทำเป็นกระถาง นะครับพื้นที่ตรงนี้เราก็จะได้โล่งๆได้ไม่รก เหมือนเมื่อก่อนนี่อะไรขึ้นก็ให้มันขึ้นไปไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวก็จะสลับสับเปลี่ยนเอา เอ่อเนี่ยฮะ หินทางเดินเนี่ยก็มาวาง เหมือนก็จัดสวนไปในตัวนะครับ ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับนี่ดินก็ซื้อมานะครับเมื่อวาน ซื้อมาแปดถุงร้อยได้แถมมาอีกถุงหนึ่งขอบคุณ คุณป้ามากๆนะครับนี่ก็ ซื้อมาสามสิบก้อนนี่ก็เหลืออยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวก็ยังยังต้องทำต่อนะครับ ก็แนะนำดูนะครับว่าการทำสวนแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะถอนตรงนี้ ทำความสะอาดให้มันโล่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ จากพนักงาน ประจำหนุ่มแบงค์นะครับ มาทำสวนไว้อย่างนั้นเนาะ นี่แหละครับเป็นกำลังใจให้กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง พี.พัttaya Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดสมาชิกให้ด้วยนะครับสำคัญมากๆ ตอนนี้ผมคิดสมาชิกรายเดือนเดือนละสามสิบห้าบาทไว้เป็นค่ากับข้าว ข้าววันละจานก็ยังดีนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีนะครับ